สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้มาพบกับช่อง PN พระบ้านกันอีกเช่นเคยกับผม มีพระบ้านที่สวยราคาแบ่งปันมาให้พี่ๆทุกท่านได้เลือกได้รับชมกันเช่นเคยครับ เหมือนเดิมทางช่องเรามีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีนะครับหรือว่าใครอยากสายด่วนสายตรงก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ หกครับผม ส่วน ไอ ดี ไลน์ ผมได้ขึ้นในทางหน้าจอแล้วครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PN พระบ้านนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับผมแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มีพระบ้านในราคาหลักร้อยเหมือนเดิมครับผม สองร้อยห้าสิบ ส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับวันนี้ก่อนปีใหม่นะครับผมวันนี้มาเริ่มรายการที่หนึ่งเลยครับวันนี้ไปไวนะครับผมวันนี้ไม่อยากรบกวนเวลาพวกพี่ๆมากนะครับวันนี้ ราคาสองร้อยห้าสิบส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับวันนี้ นี่รายการที่หนึ่งครับผมเป็นขุนแผนครับผม ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงก็แอดไลน์มาดูเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับ นี่รายการที่หนึ่งราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่สองครับผมเป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมครับผม อันนี้ข้างหลังมีตะกรุดแล้วก็มีเป็นพระปิดตานะครับผม รายการที่สองราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่สามครับผม เป็นสมเด็จปกโพครับผม อ่าหลวงพ่อกวยครับอันนี้หลังพระแม่ธรณีนะครับ ในรายการที่สามราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่สี่ครับผม นี่รายการที่สี่ครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นพระซุ้มกอรายการที่ห้าครับผม นี่รายการที่ห้าราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่หกครับผม รายการที่หกราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่เจ็ดครับผม อันนี้เป็นเหรียญ หลวงปู่โต๊ะครับผม นี่รายการที่เจ็ดครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่แปดครับผมเป็นพระสมเด็จครับผม นี่รายการที่แปดครับ ราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่เก้าครับผม รายการที่เก้าราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่สิบครับผม อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงครับผม รายการที่สิบราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่สิบเอ็ดครับผม เป็นพระสมเด็จครับ ขอโทษนะครับผม กล้องสั่น ขออภัยด้วยนะครับ รายการที่สิบเอ็ดราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่สิบสองครับผม อันนี้เป็นพระผงหลวงปู่ทิมครับ นี่รายการที่สิบสองครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่สิบสามครับผมเป็นพระสมเด็จครับผม นี่รายการที่สิบสามครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่สิบสี่ครับผมเป็นหลวงปู่ทวดครับผม นี่รายการที่สิบสี่ครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่สิบห้าครับผม รายการที่สิบห้าราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นรายการสุดท้ายครับผมรายการที่สิบหกครับผมอันนี้เป็นนางกวักนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นงาแกะหรือว่าอะไรแกะนะครับอันนี้ นี่ครับเรียมปิดข้างหลัง มาแบบนี้นะครับผมรายการที่สิบหกครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ สำหรับพี่ๆท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็ add ไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับโทรสอบถามก็จะไวกว่า add ไลน์นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ